ท่านกันด้วยครับผมอยู่กับช่อง primepeach ครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม magic sea กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็นะครับช่วงนี้ก็จะมีเกมอื่นๆมาเล่นให้ดูกันนะครับผมเช่น เอ วี เอ อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เอาสตาร์พักไว้ก่อนเราอัปเดตนะผมหาเพชรไม่ได้ละมานะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมก็คืออุปกรณ์ก็ accessory ตัวนี้นะครับผมเราจะมารีวิวของทั้งหมดและก็พร้อมวิธีหานั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยดีกว่าครับผมอันแรกก็คือสิ่งที่เราจะได้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะผมขอถอดถอดทุกอย่างจะเป็น MiniCutie นะครับผมจะเป็นตัวอย่างนี้วิธีการหาก็คือใส่โค้ดนะครับใส่โค้ดที่ทิ้งอยู่ข้างล่างนะครับผมจะได้เป็นตัวตัวนี้มานะครับผมก็เข้าเกมมาก็ใส่ได้เลยเนาะพิมพ์ในช่องแชทนะครับว่า MiniCutie นะครับมาส่วนต่อไปครับผมจะเป็นไปที่เกาะแรกครับผมนี่เลยครับผมเรามาตรงนี้นะครับเป็นเกาะแรกเลยเนาะจะเป็นหน้ากากโจรนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมก็เออยังไม่ได้รีวิว stat เลยนะครับผม stat ของ MiniCutie นะครับจะบวกทุกอย่างสองหมดเลยนะโอเคป่ะมาดูที่ Bandit Mask นะครับขอถอดอันนี้ก่อนถอดสิจ๊ะโอเคเรียบร้อยอันนี้นะครับหน้ากากโจรนะครับผมจะจะบวกในจะบวกเป็นของนะครับ stat อยู่ที่นะครับจะบวก strength แล้วก็เลือดแค่สองนะครับผมซึ่ง strength เราก็ไม่ใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมเห็นไหมมันต่อยมันยังไม่ตายเลยเนี่ยก็จนกว่าจะมี fighting style นะครับก็อย่าไปใช้เลยนะครับสำหรับ combat นะครับมามาดูอันต่อไปครับผมอันต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้ครับผม Miner Helmet ก็คือไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะจะเป็นหมวกนะครับผมจะเป็นหมวกอย่างนี้โอ้ถอดก่อนนี่ครับจะเป็นหมวกนักขุดแร่ตรงนี้นะครับวิธีการหาเราไปที่เกาะลิงครับผมเรามาถึงแล้วนะครับอันนี้ก็คือเออเออบักขอโทษเออเออบักโอเคแล้วก็มาตรงนี้ครับผมก็จะมีขายอยู่ตรงนี้เนาะราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมก็นะ stat ที่มันจะบวกก็จะบวก strength สอง แล้วก็ defense หก ซึ่งอันเนี้ยก็บวก defense ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่น่าเยอะที่สุดหรอกนะครับไม่เยอะที่สุดนะครับก็นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็บวก strength เนาะอย่างอื่นไม่บวกนะครับผมอ่ะอย่างต่อไปครับผมจะเป็น boss drop แล้วนะก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสอนวิธีการหากันเลยนะครับ ก่อนอื่นบอส drop ที่ง่ายที่สุดก่อนนะผมจะไปที่ เกาะสุดท้ายนะ ก็คือเกาะที่ฟาร์มสุดท้ายก็คือเกาะหิมะ หรือว่าเกาะอะไรเนี่ยแหละ แล้วแต่คุณจะเรียกนะผม เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะ ก็นะครับผมจะเป็นของบอส drop เนาะเดี๋ยวเรายัง วิธีการหาครับผมจะมีบอสเกิดข้างหลังตรงนี้อ่ะเป็นตัวอย่างนี้นะ โอเคผมขอตีตีด้วยคนเลยเพื่อนขอตีด้วยคนนะ ขอตีด้วยคนโอเคขอตีบอสสักครู่ครับ โอเคครับผมตีบอสเสร็จแล้วนะก็จะ ได้เป็น Inventory มาตัวนี้นะครับผมจะเป็น Emperor Crown นะครับผมจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย อีควิดแล้วนี่ มันจะเป็นผ้าโพกหัวนะครับผมจะเป็นผ้าโพกหัวที่มีมงกุฎซ้อนอยู่เห็นไหมถ้าเกิดสังเกตดีๆมันจะมีลำดับตรงนี้เห็นไหมก็เป็นมงกุฎนะครับผมซึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน drop อันเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันจะ drop ผ้าคลุมด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่เท่าที่ผมดูมาก็มีแค่นี้แหละนะครับมามาดู stat ที่มันบวกกันดีกว่า เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปเกาะอีกเกาะหนึ่งด้วยนะ ก็นะครับจะบวก Defense สิบห้าก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็จะบวก Agility สิบห้า แล้วก็ Weapon ยี่สิบนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า Weapon ผมไม่ได้ค่อยใช้ไม่ค่อยได้ใช้ครับผมอ่ะและอย่างต่อไปก็คือ ของพวกราชาครับผม ก็นะครับจะเป็นบอสบิเซนโตเนาะที่มันจะ drop ที่มันจะเป็นของ drop บิเซนโตนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินทางไปหากันดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าบอสจะเกิดหรือเปล่านะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วแล้วก็มีคนตีบอสอยู่ด้วยไม่รู้บอสตายหรือยังนะ อ่ะยังไม่ตายใช่ไหมนึกว่าตายแล้วเออบอสตายแล้วอะครับโอเคไม่เป็นไร ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะ drop ของเป็นโอ้ยอังกฤษ จะ drop นะครับเป็นมงกุฎราชาแล้วก็ผ้าคลุมราชานะผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่าครับผม stat อันนี้ผมขอถอดนะ ขอถอดก่อน เรามารีวิวผ้าคลุมราชาก่อนฮะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเป็นผ้าคลุมอย่างนี้เลยซึ่งจะบวก stat นะครับ อยู่ที่ สิบห้านะครับผม weapon ห้านะครับผมแล้วก็ magic ห้านะครับผมมามาดูกันต่อไปครับผม เราจะใส่เป็นตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นมงกุฎราชาเนาะ เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ใส่ในเกม bug อะ โอเค จะบวก stat นะครับผม weapon สิบแล้วก็ magic ยี่สิบห้าเลยนะอันนี้สำหรับสายเวทนะชอบเลย แล้วถ้าเกิดเราใส่ทั้งสองอย่างอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเซตทรงพลังมากครับ นี่เป็นไงแต่ว่า defense ไม่บวกนะ หรือว่าบวกก็ไม่รู้ แต่ว่านะ ก็ทิ้งดีเอ้ยไอ้นี่ห้าวห้าวเออห้าวเพื่อน อยากสู้จังเลยอยากสู้จังเลย รอเคลือบฮาคิแล้ว อ่ะ สู้ก่อนปิดคลิปนะ เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ